หลังจากที่เราทำบุญเสร็จในเขตบริเวณวัดจะมีการให้อาหารปลา ซึ่งถือเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง แต่อาจมีเผลอโยนเศษขยะ หรือแม้แต่โยนเหรียญลงไปในบ่อปลา ซึ่งบางคนอาจคิดว่าความเชื่อ ความศรัทธาในการขอพรจากตัวปลา เป็นสิ่งที่ดี แต่รู้หรือไม่ว่า เหรียญที่โยนไปนั้น กลับกลายเป็นเหรียญมรณะ และนี่ก็เป็นที่มาของภาพอันน่าสลดใจ วัดป่าธรรมอุทยานจังหวัดขอนแก่น แรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนหลั่งไหลเข้ามาในวัด แต่กลับเป็นการสร้างบาปติดตัวไป ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ปลาที่อยู่ในบ่อเป็นปลาที่มีผู้บริจาคให้กับวัด เพื่อให้คนที่มาทำบุญได้ชมความสวยงาม เป็นปลาช่อนอเมซอนอายุประมาณ 8 ปี ขนาดใหญ่จำนวนหลายตัว แต่มีผู้คนมากมายมีพฤติกรรมโยนเหรียญลงบ่อปลาอาจมีคนมองเป็นเรื่องสนุกหรือเสี่ยงทายว่าปลาจะงับเหรียญของตนหรือไม่ แต่ความโชคร้ายกลับตกอยู่ที่ปลาในบ่อแบบไม่มีทางเลี่ยงได้เลย ทั้งป้ายห้ามหรือการตักเตือนของพระก็ยังไม่พอสำหรับพวกที่อยากลองเล่นสนุกกับชีวิตของปลา เมื่อปลาได้กินเหรียญเข้าไปก็สะสมอยู่ในท้อง ซึ่งเป็นโลหะที่ย่อยสลายไม่ได้ จนทำให้ปลาตายในที่สุด ซึ่งเมื่อผ่าพิสูจน์ภายในท้องก็พบเหรียญจำนวนหลายร้อยบาท และบางเหรียญถูกกัดกร่อนเป็นรู เนื่องจากเหรียญทำปฏิกิริยากับน้ำย่อยในท้องปลา พฤติกรรมท้าทายต่อระเบียบของวัดเช่นนี้ยังแอบมีให้เห็นอยู่เรื่อย การมาทำบุญครั้งนี้อาจมีบาปติดตัวกลับบ้านไปไม่น้อย เพราะชีวิตปลาที่เสียก็ไม่ต่างอะไรกับการทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจเหมือนกับมนุษย์
ถ้าไปวัดที่ไหนที่สิ่งมีชีวิตเราก็ให้มีความเมตตากับสิ่งตรงนั้นด้วย อย่าไปคิดว่าความสุขของเราหรือว่าความเพลิดเพลินของเราเนี่ย เพียงแค่นั้นให้คิดถึงสัตว์ด้วยอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงก็ตาม แต่ให้เรามีสติมีปัญญาในการพิจารณาดูทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งทั้งหลายถ้าเกิดเราทำกรรมแล้วเราย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนะแม้ว่าบางทีเราจะไม่ได้เจตนาแต่กรรมนั้นก็ส่งผลได้เหมือนกัน